สวัสดีค่ะ Life Plus Channel นะคะ วันนี้ Life Plus Channel ได้รวบรวมเกี่ยวกับแอปหาเงินออนไลน์นะคะ เป็น 11 แอปหาเงินออนไลน์หารายได้เสริมนะคะ การหาเงินในปัจจุบันนั้นถือเป็นเรื่องที่หลากหลายอย่างมากนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำเงินจากอาชีพหลัก หรือแม้แต่การสร้างรายได้เสริมด้วยวิธีการต่างๆค่ะ ซึ่งในช่วงเวลานี้นั้นเนี่ยการทำเงินผ่านช่องทางออนไลน์ก็เป็นสิ่งที่ได้รับความนิยมอยู่ไม่น้อยนะคะ เนื่องจากมีแอปพลิเคชันต่างๆ มากมายที่คุณสามารถทำเงินได้ในลักษณะรายได้เสริมค่ะ โดยที่ในแต่ละแอปพลิเคชันนั้นก็จะมีรูปแบบการหาเงินที่แตกต่างกันออกไปค่ะ ส่งผลให้ถึงแม้ว่าจะเป็นการทำงานอดิเรกในบางรูปแบบ คุณก็จะสามารถสร้างเงินจากสิ่งนั้นๆ ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ซึ่งจากสิ่งที่เราได้กล่าวถึงไปข้างต้นนะคะ ก็เป็นสาเหตุสำคัญที่ทำให้วันนี้ Life Plus Channel ได้รวบรวม 11 แอปหาเงินออนไลน์ที่ดีที่สุดมาให้คุณเลือกสร้างรายได้ไปพร้อมกันนะคะ หากคุณยังไม่รู้จักเกี่ยวกับแอปพลิเคชันในการหาเงินและสงสัยว่าจะสร้างรายได้ในรูปแบบไหนได้บ้างเนี่ยในส่วนต่อไปเราจะกล่าวถึงรายละเอียดของแต่ละแอปพลิเคชันนะคะ ซึ่งจะช่วยให้คนที่ต้องการหารายได้เสริมสามารถเลือกทำตามความเหมาะสมของตนเองได้อย่างหลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในลักษณะของการขายสินค้า หรือแม้แต่การใช้งานทรัพย์สินที่มีอยู่เพื่อให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ ดังนั้นเนี่ยหากคุณเองเป็นหนึ่งในคนที่ต้องการทำงานจากแอปพลิเคชัน แล้วก็กำลังมองหาตัวเลือกที่น่าสนใจในปัจจุบันเนี่ยก็จะต้องพบสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราในการสร้างรายได้นะคะ จากคลิปนี้ค่ะ 11 แอปหาเงินออนไลน์ด้วยวิธีการต่างๆที่ดีที่สุดนะคะ มีอะไรบ้างเรามาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกนะคะก็คือ Upwork ค่ะ เป็นแอปหาเงินบนช่องทางออนไลน์ที่ดีที่สุดสำหรับฟรีแลนซ์ค่ะ Upwork นั้นเป็นแอปพลิเคชันที่ถูกออกแบบมาสำหรับการหารายได้ของฟรีแลนซ์โดยเฉพาะนะคะ ส่งผลให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในกลุ่มของคนที่ต้องการมองหาอาชีพเสริมเพื่อสร้างรายได้จากการทำงานด้วยเช่นกันค่ะ โดยการสร้างรายได้จากตัวแอปนั้นจะทำได้หลากหลาย ด้วยการใช้งานทักษะของตนเองนะคะ ที่สำคัญหลังจากทำงานเสร็จสิ้นน่ะก็ยังจะสามารถทำได้อย่างมั่นใจทั้งสำหรับผู้ที่ประกาศหางานแล้วก็ผู้ที่ทำงานนะคะ ด้วยการเป็นตัวกลางในการดูแลของทาง Upwork ค่ะ โดยที่คุณจะรับชำระเงินได้ด้วยช่องทางที่หลากหลาย และจะมีค่าธรรมเนียมของตัวแอปในการชำระเงินนะคะ ที่อยู่ในระดับเริ่มต้นที่ 5% ไปถึง 20% ค่ะ ข้อดีนะคะ อย่างแรกก็คือมีทักษะในการทำงานให้เลือกตั้งค่า แล้วก็จ้างงานได้มากถึง 1,600 ทักษะค่ะ ข้อที่ 2 ก็คือการรับชำระเงินที่ได้รับการรับประกันจากทาง Upwork ค่ะ ข้อที่ 3 นะคะก็คือโปรไฟล์แสดงรายละเอียดการทำงานสำหรับดึงดูดลูกค้าค่ะ ค่ะแอปพลิเคชันที่ 2 นะคะ นั่นก็คือ Rakuten ค่ะ Rakuten นั้นเป็นแอปหาเงินออนไลน์ที่ดีที่สุดสำหรับการทำเงินด้วย Cashback ค่ะสำหรับแอปพลิเคชันตัวนี้เป็นตัวเลือกที่จะทำให้คุณสามารถสร้างรายได้จากการรับเงินคืนหรือว่า Cashback นะคะ ในการซื้อสินค้า ซึ่งตัว Rakuten นั้นถือเป็นแอปที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากนะคะ จากการสร้างรายได้ที่ค่อนข้างง่ายนะคะ ด้วยข้อเสนอของผู้ค้าปลีกที่มีอยู่เป็นจำนวนมากในแอปพลิเคชันนะคะ ดังนั้นเนี่ยเพียงคุณทำการซื้อสินค้าเหล่านั้นก็จะมีโอกาสได้รับเงินคืนตั้งแต่ 1% ไปจนถึง 40% ค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังสามารถทำเงินได้อีกวิธีหนึ่งด้วยการเชิญชวนนะคะ เพื่อให้ผู้อื่นสมัครสมาชิกบนตัวแอป แล้วคุณก็จะได้รับค่าตอบแทนที่มากขึ้นค่ะ หากผู้ใช้งานที่เชิญชวนนั้นทำการสั่งซื้อสินค้าด้วยตัวเองนะคะ ส่วนในด้านของการรับชำระเงินก็ยังทำได้อย่างปลอดภัยแล้วก็ง่ายดายด้วยการใช้งาน PayPal อีกด้วยนะคะ ข้อดีก็คืออย่างแรกนะคะ โอกาสรับเงินคืนในการซื้อสูงสุดถึง 40% ค่ะ ข้อที่ 2 ก็คือโบนัสสำหรับการใช้งานแอปพลิเคชันในครั้งแรกค่ะ ข้อที่ 3 ก็คือการสร้างรายได้จากการเชิญชวนผู้สมัครสมาชิกคนอื่นค่ะ แอปพลิเคชันที่ 3 นะคะก็คือ Survey Junkie ค่ะ เป็นแอปที่ดีที่สุดสำหรับการสร้างรายได้จากแบบสำรวจค่ะ แอปพลิเคชันตัวนี้นะคะเป็นตัวเลือกที่จะทำให้คุณสามารถสร้างรายได้จากการทำแบบสำรวจที่มีระยะเวลาที่ให้คุณเลือกทำได้หลากหลายนะคะ โดยจะมีตั้งแต่ช่วงเวลา 30 นาทีไปจนถึงเวลาที่ต่ำกว่าค่ะ ซึ่งเมื่อทำการตอบแบบสอบถามเสร็จสิ้นนั้น คุณจะได้รับการชำระเงินในลักษณะของ PayPal ค่ะ ส่งผลให้ในภาพรวมของการใช้งานเนี่ย ตัวแอปจึงสามารถทำเงินได้ง่ายดายเป็นอย่างมากนะคะ โดยเมื่อคุณทำการสะสมคะแนนได้ถึง 100 คะแนนจะเทียบเท่ากับการแลกชำระเงินที่มีมูลค่าประมาณ 1 ดอลลาร์ค่ะ และหากต้องการเบิกถอนเงินที่ทำการสะสมออกมาก็จะสามารถทำได้เมื่อมีแต้มสะสมเพียง 500 คะแนนเท่านั้นค่ะ ยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยตัวแอปยังสามารถสะสมคะแนนในรูปแบบอื่นๆ ด้วยการแชร์ข้อมูลหรือว่าเว็บไซต์ไปยังช่องทางอื่นๆ ได้ด้วยเช่นกันค่ะ ข้อดีนะคะก็คืออย่างแรกค่ะ การส่งข้อมูลแบบสอบถามโดยไม่ต้องระบุชื่อนะคะ ข้อที่2นะคะก็คือการเลือกแลกรางวัลได้ทั้ง PayPal แล้วก็บัตรของขวัญค่ะ ข้อที่3นะคะก็คือการมีส่วนร่วมในการสะสมคะแนนที่หลากหลายวิธีค่ะ แอปพลิเคชันที่ 4 นะคะก็คือ Fiverr นะคะเป็นแอปหาเงินออนไลน์สำหรับคนที่มีฝีมือค่ะ Fiverr นั้นเป็นตลาดซื้อขายอิสระที่มีการรับจ้างทำงานมากกว่า 200 หมวดหมู่นะคะ เช่น การเขียนโปรแกรม วิดีโอ และก็แอนิเมชันนะคะ เริ่มต้นเนี่ยคุณจะต้องสร้างบัญชีก่อน จากนั้นคุณก็สามารถตั้งค่าโปรไฟล์ของคุณว่าเป็นผู้ขายโดยเน้นความเชี่ยวชาญของคุณค่ะ แล้วก็โพสต์งานที่คุณนำเสนอ ซึ่งจะมีราคาแล้วก็คำอธิบายบริการของคุณนะคะ ช่วงราคาตั้งแต่ 5 ดอลลาร์ถึง 995 ดอลลาร์ค่ะ ผู้ค้าหรือว่าผู้ซื้อเนี่ยสามารถคลิกแล้วก็สั่งซื้อการให้บริการของเราได้ผ่านทางแอปแล้วก็เว็บไซต์ค่ะ คุณจะได้รับเงินเมื่อคุณทำงานเสร็จนะคะ Fiverr นั้นจะกำหนดระดับผู้ขายตามผลงานค่ะ เมื่อคุณเลื่อนระดับขึ้นแต่ละระดับคุณจะสามารถให้บริการในราคาที่สูงได้มากขึ้นค่ะ หรือว่าเพิ่มระยะเวลาการจัดส่งผลงานได้ไวขึ้นเป็นต้นนะคะ การรับเงินนั้นผ่านระบบ PayPal หรือว่าโอนเข้าบัญชีธนาคารได้โดยตรงค่ะ ข้อเสียก็คือระบบจะทำการหักค่าใช้จ่ายบริการ 20% จากราคาขายค่ะ ช่วงต้นตอนเริ่มอาจจะยังรายได้ไม่มากนักนะคะ แต่หากทำไปสักระยะรายได้ก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆค่ะ ข้อเสียอีกอันหนึ่งก็คือจะเบิกเงินได้หลังจากทำงานเสร็จแล้ว 14 วันค่ะสำหรับข้อดีนะคะก็คือเลือกทำงานได้อย่างยืดหยุ่นเลย เลือกเวลาได้เลยนะคะ ข้อที่ 2 ก็คือเลือกทำการขายจิกที่ตัวเองถนัดได้มากมายนะคะ อย่างเช่น รับพากย์เสียงภาษาไทย รับเขียนบทความภาษาไทยนะคะ รับวาดภาพ รับแปลภาษาไทยที่เกี่ยวข้องกับประเทศไทยนะคะ จะทำให้แตกต่างจากตลาดเป็นพิเศษค่ะ ข้อดีอีกอันนะคะก็คือมีระบบให้ทิปนะคะ ส่วนข้อดีข้อสุดท้ายนะคะก็คือตลาดใหญ่นะคะ มีผู้ว่าจ้างจากทั่วโลกรอเราอยู่นะคะ แอปพลิเคชันที่ 5 นะคะก็คือ Google Opinion Reward นะคะ Google Opinion Reward นั้นเป็นเว็บไซต์แพลตฟอร์มที่จะมีแบบสำรวจสั้นๆให้เรากรอกนะคะ โดยในแต่ละครั้งเนี่ยใช้เวลาน้อยกว่า 1 นาทีในการทำนะคะ แทนที่จะใช้เวลา 5-10 นาทีเหมือนกับเว็บไซต์อื่นๆค่ะ วิธีการใช้งานก็ง่ายนะคะ มีทั้ง Android แล้วก็ iOS นะคะ เราก็ใช้บัญชีของ Google หรือว่า Gmail ของเราในการล็อกอินได้ทันทีนะคะ ส่วนขั้นตอนในการรับเงินนะคะ ก็เป็น Google Play Credit หรือว่า PayPal นะคะ ข้อดีก็คือง่ายสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะคะ เพียงแค่กรอกแบบฟอร์มต่างๆ บน survey ที่เขาต้องการนะคะ ส่วนข้อเสียก็คือเป็นภาษาอังกฤษค่ะ แอปพลิเคชันที่ 6 นะคะ คือ Swagbucks นะคะ เป็นแอปหาเงินที่ดีที่สุดสำหรับการสร้างรายได้ที่หลากหลายค่ะ Swagbucks นั้นเป็นแอปพลิเคชันที่มีความหลากหลายในการสร้างรายได้เป็นอย่างมากนะคะ เนื่องจากสามารถทำได้ทั้งในลักษณะของการทำแบบสำรวจ การดูวิดีโอ การเล่นเกม การรับเงินคืนจากการซื้อสินค้าไปจนถึงวิธีการอื่นๆอีกมากมายนะคะ ซึ่งเมื่อคุณทำสิ่งต่างๆเหล่านี้ผ่านทางตัวแอปแล้วเนี่ยก็จะได้รับการสะสมคะแนน เพื่อที่จะใช้แลกเป็นจำนวนเงินตามความต้องการค่ะ โดยในภาพรวมของการใช้งานเนี่ยจึงทำให้ Swagbucks เนี่ยเหมาะกับการเลือกทำเป็นอาชีพเสริมสำหรับคนที่ต้องการหารายได้ผ่านสมาร์ทโฟนอยู่ไม่น้อยนะคะ และหากคุณได้ทำการสะสมแต้มจนถึงระดับที่เพียงพอแล้วเนี่ยก็ยังเลือกรับรางวัลเป็นทั้งเงินสดผ่าน PayPal แล้วก็บัตรของขวัญได้หลากหลายอีกด้วยนะคะ ข้อดีนะคะก็คือการรับคะแนนสะสมเพื่อแลกเป็นเงินได้หลากหลายค่ะ การเลือกรับรางวัลเป็นเงินสดหรือว่าบัตรของขวัญนะคะ แล้วก็สามารถรับเงินคืนจากการใช้งานผ่านบัตรเครดิตได้นะคะแอปพลิเคชันที่ 7 นะคะก็คือ Shutterstock ค่ะ เป็นแอปหาเงินที่ดีที่สุดสำหรับการขายรูปภาพออนไลน์ค่ะ หากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบการถ่ายภาพนะคะ Shutterstock เนี่ยก็จะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับคุณเป็นอย่างมากค่ะ แล้วก็เป็นแพลตฟอร์มที่จะทำให้คุณเนี่ยสามารถขายรูปภาพที่ทำการถ่ายออกมาจากสถานที่ต่างๆ ได้อย่างถูกลิขสิทธิ์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาพในลักษณะใดก็ตามนะคะ นอกจากนี้แล้วเนี่ยก็ยังสามารถทำภาพกราฟิก แล้วก็วาดขึ้นเพื่อขายลงบนตัวแอปได้อย่างหลากหลายได้อีกด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยไม่ว่าคุณจะเป็นช่างภาพ นักวาดภาพหรือแม้แต่นักออกแบบกราฟิกก็จะเลือกสร้างรายได้ได้อย่างมากมายนะคะ ผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้อย่างแน่นอนค่ะ ข้อดีนะคะก็คือสามารถสร้างภาพเพื่อขายได้อย่างยืดหยุ่นค่ะ สามารถสร้างรายได้ทั้งมือใหม่แล้วก็มืออาชีพนะคะ แล้วก็ลิขสิทธิ์ของภาพจะเป็นของผู้ที่ทำการอัปโหลดโดยตรงค่ะ ในเมืองไทยเองนั้นนะคะก็มีกลุ่ม community นะคะสำหรับผู้ขายภาพบน Shutterstock แล้วก็บนแพลตฟอร์มอื่นๆ อีกเพียบเลยนะคะ เราก็สามารถค้นหาเพิ่มเติมได้ทางกลุ่ม Facebook ได้นะคะแอปพลิเคชันที่ 8 นะคะก็คือ Read a Write นะคะเป็นแอปหาเงินออนไลน์ที่ดีที่สุดสำหรับนักเขียนนิยายค่ะ เป็นแอปที่ออกแบบมาสำหรับคนที่มีทักษะในการเขียนนิยายโดยเฉพาะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเขียนนิยายแบบสั้น นิยายตอนยาว หรือแม้แต่นิยายในลักษณะแชทนะคะ ที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในขณะนี้ค่ะ ซึ่งการสร้างรายได้จากตัวแอปนั้นจะเป็นการรับส่วนแบ่งที่เป็นในลักษณะของค่าลิขสิทธิ์โดยตรงค่ะ เมื่อมีคนอ่านนิยายที่คุณได้ทำการเขียนไว้บนแพลตฟอร์มนะคะ ที่สำคัญนะคะเพื่อให้คุณมีโอกาสได้รับรายได้ที่มากขึ้น ทาง Read a Write นะคะ ก็ยังเปิดโอกาสช่องทาง donate ให้กับนักเขียนทุกคนบนแอปด้วยอีกเช่นกันค่ะ ข้อดีก็คือการสร้างรายได้จากส่วนแบ่งนะคะ มีระบบ donate เพื่อสร้างรายได้เพิ่มเติมค่ะ แล้วก็รองรับการเขียนนิยายได้ในความยาวที่หลากหลายค่ะ แอปพลิเคชันที่ 9 นะคะก็คือ Blockdit นะคะ เป็นแอปพลิเคชันทำเงินที่ดีที่สุดสำหรับการเขียนบทความค่ะ Blockdit นั้นจะเป็นแอปพลิเคชันที่กำลังได้รับความนิยมอย่างมากในปัจจุบันค่ะสำหรับคนที่ชื่นชอบการผลิตคอนเทนต์ออกมาในลักษณะของบทความค่ะ ซึ่งการสร้างรายได้ของแพลตฟอร์มนี้ก็ถือว่าค่อนข้างมีความยืดหยุ่นมากกว่านะคะ เมื่อเทียบกับแอปพลิเคชันโซเชียลมีเดียทั่วไปนะคะ เนื่องจากคุณจะสามารถทำได้ทั้งการรับเป็นรายได้จากการโฆษณา การให้เพชร การได้รับดาวไปจนถึง รายได้จากยอดผู้อ่านโดยตรงค่ะ และในปัจจุบันจากตัวแอปนะคะที่ถูกเปิดตัวมาได้ไม่นานนักในประเทศไทยนะคะ จึงถือเป็นโอกาสที่ทำให้คนรุ่นใหม่น่าจะสามารถหารายได้จาก Blockdit ได้ดีอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะคะ ข้อดีก็คือการทำเงินจากหลากหลายช่องทางค่ะ สามารถผลิตงานเขียนบทความได้หลายแนวนะคะ แล้วก็เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการสร้างรายได้ในช่วงเริ่มต้นด้วยการเขียนบทความค่ะ แอปพลิเคชันที่ 10 นะคะก็คือ Tellscore ค่ะ เป็นแอปสร้างรายได้ออนไลน์ที่ดีที่สุดสำหรับอินฟลูเอนเซอร์นะคะ เป็นแอปสำหรับเหล่าอินฟลูเอนเซอร์หรือผู้ที่รับรีวิวสินค้าต่างๆนะคะ สามารถสร้างรายได้ผ่านการแชร์ หรือว่าอัปโหลดคอนเทนต์บนช่องทางของตนเองได้นะคะ โดยลักษณะของการรีวิวบนตัวแอปนั้นเนี่ยจะมีอยู่ตั้งแต่การสร้างผลงานเป็นรูปภาพไปจนถึงวิดีโอค่ะ ให้แต่ละคนเนี่ยสามารถเลือกทำตามความถนัดได้อย่างหลากหลายค่ะ ซึ่งรายได้ที่จะเกิดขึ้นจากการทำเงินของตัวแอปนั้นเนี่ยจะแตกต่างกันออกไปตามความนิยมของผู้ที่รับงานนะคะ เนื่องจากอินฟลูเอนเซอร์หรือว่านักรีวิวที่มีผู้ติดตามที่มากกว่าเนี่ยก็จะมีโอกาสรับรายได้ที่สูงมากกว่าจากการเข้าชมตามไปด้วยนั่นเองค่ะ ข้อดีก็คือการสร้างรายได้เนี่ยขึ้นอยู่กับยอดผู้ติดตามนะคะ แล้วก็การชำระเงินผ่านบัญชีธนาคารโดยตรงค่ะ ข้อดีอีกอันก็คือตัวเลือกงานที่มีให้เลือกรับได้หลากหลายนะคะ สุดท้ายนะคะแอปพลิเคชันที่ 11 นะคะก็คือ Affiliate นะคะ มาทำ Affiliate แปะลิงก์ขายของนะคะ ถ้ามีคนกดซื้อของเราก็ได้เงินค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะมี Affiliate ให้เราลองสมัครในประเทศไทยหลายตัวมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Shopee Affiliate Lazada Affiliate หรือว่า TikTok Affiliate ค่ะ ที่ต้องบอกเลยว่าหลายๆ คนได้เงินหลักแสนจากแพลตฟอร์มเหล่านี้นะคะ เพียงแค่ขยันไลฟ์ขายของแล้วก็แปะลิงก์โดยที่เราไม่ต้องสต็อกของหรือว่ามีสินค้าแม้สักบาทเดียวนะคะ เราแค่ลงทุนลงแรงในการทำคอนเทนต์นะคะ ขยันแปะลิงก์ขายของไม่ว่าจะช่องทางต่างๆในโซเชียลมีเดียนะคะ อย่างเช่น Twitter Facebook Instagram หรือแม้แต่ใน TikTok ค่ะ หรือว่าเขียนคอนเทนต์แล้วก็ทำวิดีโอให้น่าสนใจนะคะ แล้วก็ติดตามเทรนด์โพสต์ที่ปังๆ แล้วก็ขายของแบบเนียนๆค่ะ ทั้งหมดนี้นะคะ คุณก็ใช้แค่มือถือในการสร้างรายได้หลายพันบาทหรือจะเป็นหลักแสนต่อเดือนได้เลยนะคะ ช่องทางนี้เหมาะมากๆสำหรับคนที่ต้นทุนน้อยค่ะ ขั้นตอนก็ง่ายๆนะคะ ก็คือเข้าไปในเว็บไซต์พวก Shopee Lazada หรือว่า TikTok นะคะ แล้วก็สมัครสมาชิกกรอกเบอร์โทรศัพท์บัตรประชาชนและก็ประวัติของเราให้พร้อมนะคะ เพื่อสำหรับขั้นตอนการรับเงินค่ะ สรุปนะคะ หากคุณกำลังมองหาแอปพลิเคชันออนไลน์ที่น่าสนใจนะคะ Life Plus Channel ก็ได้รวบรวมมาให้คุณทั้งหมด 11 แอปพลิเคชันในวันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ โดยในแต่ละแอปนั้นเนี่ยจะมีลักษณะการทำเงินที่แตกต่างกันออกไปอยู่พอสมควรนะคะ ส่งผลให้คุณสามารถเลือกทำตามความเหมาะสม แล้วก็ถนัดได้หลากหลายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการทำเงินจากการขายสินค้า การทำแบบสอบถาม การเล่นเกม การดูวิดีโอ การรับเงินคืนไปจนถึงรูปแบบอื่นๆ อีกมากมายนะคะ อย่างไรก็ตามนะคะ หากคุณต้องการมากกว่าการทำเป็นรายได้เสริม บางแอปพลิเคชันที่เราได้แนะนำไปในส่วนที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดสำหรับคุณได้เช่นเดียวกันค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านบ้างไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าใครชอบก็ช่วยกันกด Subscribe กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะคะ ทาง Life Plus Channel ก็จะมีเรื่องราวดีๆ มานำเสนอให้กับทุกๆท่านอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ